สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาดูเงาะนะครับ เงาะที่ กำลังมีดอก ก็เป็นเงาะโรงเรียน ที่ผมได้นำมาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะ ปลูกไว้แล้วประมาณสามปีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะน่าจะประมาณสามปี ปีนี้ก็ เริ่มมีดอกนะครับ <laughs> มีดอกออกมาให้เห็นประมาณ ออยู่สองช่อนะครับ ก็จะปลูกใกล้ๆกับต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงก็ ขึ้นตรงนี้เนาะผมก็มาปลูกเงาะไว้ตรงนี้ ที่แรกก็ว่าจะตัดต้นมะม่วงออกนะครับ ไปไปมาๆก็เลยไม่ตัด ก็ปล่อยให้อยู่ด้วยกันนะครับ เขาก็อยู่ด้วยกันได้เนาะ สำหรับเงาะนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อย ที่จะมีเวลามาดูสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการมา มาให้ปุ๋ยนะครับมาให้ปุ๋ยมาให้น้ำก็เปิดน้ำใส่เลยนะครับ มีสายยางนะครับมีสายยางเนี่ยเปิดใส่นะครับ เปิดใส่ บางครั้งก็ฉีดนะครับ ฉีดให้มีความชุ่ม สำหรับปุ๋ยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ เป็น เป็นมูลขี้วัวนะครับมูลขี้วัวที่มันอยู่ในถุงเนาะ ที่มันอยู่ในถุง ก็ทิ้งไว้นะครับ ถุงจนเปื่อยนะครับ มันก็เป็นก้อนผมก็มาวางนะครับวางไว้แบบนี้แหละเนี่ย นี่ครับ <laughs> วางวางใส่เลย วางเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนเลยเนี่ย แล้วก็จะมีฟางเนาะฟางข้าวนะครับฟางข้าวมาคลุมเพื่อเป็นการรักษาความความชุ่มไม่ให้ดินมันแห้งเร็วนะครับอันนี้ก็จะมีหญ้านะนี่ครับมีแต่มีแต่มีแต่ขี้วัวนะครับขี้วัวแห้งเนาะเนี่ย นะครับ นี่ครับหญ้าก็ขึ้นนะก็ไม่ได้มาถอนออกนะครับเนี่ยถอนออกนะครับเนี่ยก็ค่อยๆมาถอน มาดูดอกนะครับ ดูดอกของเงาะจะเป็นอย่างไร กับการปลูกเงาะติดดอกครั้งแรก เนี่ยผมจะให้ดู เป็นช่อนี้นะครับเป็นช่อนี้ อ่านี่ครับ ช่อนี้นะครับ ก็ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะติดหมากติดผลหรือไม่นะครับ ส่วนช่อหนึ่งนะครับ เนี่ยที่อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มี ก็มีดอกเนาะ มีดอกออกมา เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดู นี่ครับมันจะย้อนย้อนแสงนะนี่ครับเป็นดอกเนาะ อันนี้ก็มี นี่ครับ เป็นการปลูกเงาะ ไว้กินเองนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะ เป็นดอกหรือเป็นใบนะครับเป็นดอกหรือเป็นใบเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มันน่าจะออก น่าจะออกหลายกิ่งอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับกิ่ง ที่มันนี่ครับ ที่เห็นแบบนี้นะครับ มันยังไม่แห้งนะครับ <laughs> ยังไม่แห้งอีกหน่อยมันก็จะมีมีใบออกมาเนาะนี่ ผมเอาเอามือไปหักดูเนาะ มันยังสดอยู่นะครับ กิ่งของเงาะ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเป็นใบออกมานะครับเนี่ยกิ่งแบบนี้นะครับใบเขาจะร่วงเฉยๆนะครับ ถ้ากิ่งไหนมันแห้งมันก็จะแห้งไปนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้น ละมุดนะครับละมุดที่ปลูกไว้ต้นนี้ผมก็เคยทำคลิปเอาไว้นะครับ ก็ไม่ได้อัปเดต นานเลย อ่าก็จะเป็นละมุดสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มี มีดอกออกมาเนาะ พอปลูกที่แรกก็มีนะครับมีดอกเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ติดลูกเนาะ รอบนี้ก็ติดดอกเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดผลหรือไม่นะครับต้นยังเล็กอยู่นี่ครับดูนะครับ ดูเลยนะครับเนี่ย ก็ประคองไม้ไผ่เอาไว้นะครับ ก็ปลูกแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะมี เป็น เอ่อเป็นหินลูกรังเนาะที่ผมทำคลิปให้ให้ดูนะครับ มีส่วนผสมของหินลูกรัง แล้วก็จะมี ดิน เศษใบไม้แล้วก็จะมีดินดินถุงนะครับดินที่เราซื้อมาถุงละสิบบาทนี่แหละก็มาผสมใส่นะครับ ทำเป็นโคกนิดนึง ครับก็ดูแลไม่ยากครับละมุด ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ